สวัสดีค่ะ หลังจาก กินข้าวเช้าเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปหา กาแฟกินนะคะ <laughs> ใครที่พอจะรู้จักทินบ้างก็คือจะเห็นนะคะ ทุกคลิปที่ทินไปเที่ยวนะคะ ทินก็จะมี พวกร้านกาแฟคาเฟ่มาเกี่ยวข้องนะคะเพราะทินชอบไปลองชิมกาแฟแล้วก็ไปนั่งชิลๆนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เรามาถึง เวียดนามแล้วนะคะ ซึ่งเวียดนามเขาก็จะมี ชื่อเสียงด้านกาแฟ เพราะกาแฟเขาก็คือถือว่า อร่อยเลยแหละ แต่วันนี้ทินจะพาไป cafe hopping นะคะ ในฮอยอันไปดูว่าวันนี้เราจะไปร้านไหนบ้างนะคะ บรรยากาศรอบๆ นักท่องเที่ยวเริ่มออกมาถ่ายรูปกันแล้วนะคะ ร้านกาแฟเยอะๆๆๆ บรรยากาศ ทินชอบมุมนี้สวย คนก็มาถ่ายรูปกันเยอะนะ อันนี้คนเริ่มเยอะนะคะ เพราะว่าเป็นวันเสาร์ คนเต็มเลยค่ะนี่ ร้านแรกที่เรามาก็คือนี่นะคะ ร้าน faifocoffee นะคะ เป็นร้าน ที่ค่อนข้างดังสำหรับพวกนักท่องเที่ยวนะคะ ถ้ามาเราต้องมาที่นี่เพราะจะมีชั้นข้างบนให้นั่งแล้วก็ถ่ายรูปสวยๆนะคะไป เข้าไปข้างในกัน อันนี้ก็คือส่วนในของ ข้างล่างนะคะ นี่คนยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ Hi พี่บุ๋มเอาอะไรคะ อันนี้คือ กาแฟเขานะคะ อันนี้ที่จะกินลาเต้ดีกว่า ยังไม่ได้กินลาเต้เลย พี่บุ๋มเอาอะไร
ลาเต้ร้อนน่ะเหรอ
ใช่ใช่
พี่เอา
นะคะเขาก็มีกาแฟขาย ใครอยากจะลองก็ซื้อไปกลับบ้านได้นะคะ เยอะ คนยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวสายๆคนจะเยอะแล้วก็จะไม่มีที่นั่งนะคะ อันนี้นะคะ faifocoffee เดี๋ยวทินสั่งแล้วนะคะ เดี๋ยวเขาจะขึ้นไปให้เรา เราจะไปข้างบนกันนะคะ อะไรค่ะพี่บุ๋มเดินค่ะ ช่องมันจะแคบนิดนึงนะคะ จะเดินสวนนิดนึง อันนี้คือเสน่ห์ของเวียดนาม สั้นๆ ไปอีกค่ะ มันมีขึ้นไปถึงข้างบนนะคะ อุ้ยแม่ลูก ระวังนิดนึงนะคะ มีชั้นนี้นะคะ แต่ทินจะไม่นั่งชั้นนี้ ทินจะขึ้นไปข้างบนอีก ชั้นหนึ่งนะคะ เพื่อความคูลๆ อันนี้ก็จะเป็นชั้นสอง อันนี้ก็คือชั้นที่คนมานั่งกันมากที่สุดนะคะ นี่มันก็จะเห็นวิว ตรงนี้นะคะ คนเต็มเลยนะคะ ก็เห็นวิว จะมี มุมถ่ายรูป แต่เหมือนจะเต็มนะคะ คนมหาศาล นี่นะคะจากขบวนคาเฟ่ก็จะเห็น วิวเมืองนะคะ คนก็จะมาถ่ายซื้อกาแฟถ่ายรูปอะแต่ทีนอยากไปนั่งชิวๆมากกว่า อันนี้ก็คือ พาพี่บุ๋มมาดูนะคะ ว่า มันมีอะไรบ้าง กาแฟที่เราสั่งนะคะ เนี่ย อันนี้คือกาแฟเย็นของพี่บุ๋มแต่แก้วเขาสวยคือเขาทำออกมาดีเลยนะ แต่แค่ว่ามันเป็นแบบ คนมันเยอะอะทุกคนเนี่ยลองชิมดูนะคะ อ่ะถึงเวลาชิมนะคะ ลาเต้ร้อน อือหือ อร่อย กาแฟก็คือกาแฟมันอร่อยอยู่แล้วอะ แต่ว่า <laughs> จริงๆต้องกินกาแฟเย็นนะคะ ดูเหงื่อดิ เยอะมากแล้วก็กินกาแฟร้อน อืม ฉลาด อืม อากาศเย็นสบายมากเลยค่ะทุกคน <laughs> โปรดดูเหงื่อนะคะ ว่ามันเย็นสบายขนาดไหน <laughs> เหงื่อเหงื่อออกเยอะมากนะคะ แต่กาแฟโอเค
And why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
As you fade away. As you fade away. As you fade away.
อืม รสชาติก็ได้อยู่แต่กินเยอะก็ไม่น่าจะนอนหลับอะคืนเนี้ย <laughs> น่าจะตื่นทั้งคืนนะคะ นอนไม่หลับกาแฟเยอะไป เราจะ rate กาแฟร้านนี้นะสำหรับทีนทีนว่ามันอร่อยนะคะ กาแฟไม่ได้แรงมากแล้วก็หอมมะพร้าว แต่ของพี่บุ๋ม <laughs> พี่บุ๋มไปสั่งเอ่อช็อกโกแลตปั่นช็อกโกแลตเย็นแล้วไม่อร่อยแล้วมันหวานมากเขาบอกว่าไม่หวานแต่เขาเอามาหวานมาก ของพี่บุ๋มไม่ประสบความสำเร็จแต่ของทีน <laughs> โอเคนะคะ อือฮึ คราวนี้ถ้าใครจะมาก็คือแนะนำให้เป็น อ่ากาแฟปกติ หรือไม่ก็อาจจะลองแบบว่ากาแฟมะพร้าว กาแฟเย็น กาแฟมะพร้าวเย็นนะคะแบบของทีนกินก็ได้คิดว่ามันอร่อยดีแล้วก็สดชื่นด้วย เดี๋ยวไปดูว่า อ่า next station ร้านร้านถัดไปจะไปร้านไหนนะคะ จะเป็นร้านสุดท้ายของเราวันนี้เนาะ <laughs> แล้วเราก็จะไปทำอย่างอื่นแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นร้าน The Sun อันนี้ก็เป็นคาเฟ่นะคะ แต่ว่าเราจะไปลองที่มันเห็นวิวแม่น้ำนะคะ นี่เนี่ยเขาก็มีอาหารขายพี่บุ๋มก๋วยเตี๋ยวนี่ไงที่แบบ original เออวันนี้ที่ทีนไปกินที่ตลาดไง ไปดูนะคะ อันนี้ก็เป็นร้านแบบ นี่นั่งแบบสไตล์เวียดนามนะคะ ร้านกาแฟเยอะ นี่นะคะ ร้านเยอะแยะไปหมดเลย เลือกจิ้มได้เลยนะคะ ร้อนๆเงี้ยคนไม่ค่อยเยอะหรอกทุกคน นี่ เลือกได้เลยว่าเราอยากนั่งสไตล์ไหนนะคะ คือมันร้อนมากเลยนะ พี่บุ๋มอยากล่างนั่งร้านวานิลานี่ไหม เนี่ย อันนี้ก็คือถ้านั่งตรงนี้ก็จะเป็นวิวนี่นะคะ เนี่ยค่ะ วิวแม่น้ำนะคะ ก็จะมีพวกคาเฟ่เยอะนะคะ เราเลือก ได้ตามใจเลยเขาโคตรเยอะอะ <laughs> มันก็จะเหมาะกับการแบบ cafe hopping นะคะสำหรับคนที่อาจจะกินกาแฟได้วันละหลายแก้วของเทียนก็ max เต็มที่ max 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 เลยน่าจะสาม เดี๋ยวเราจะไปเลือกอีกหนึ่งร้านนะคะ <laughs> จะให้พี่บุ๋มเป็นคนจิ้ม ร้านนี้ แต่เขายังไม่จิ้มมาหรอก <laughs> เออชอบตึกเขานะมันดูแบบเออสีแบบ สดดี เออ อ่ะอันนี้เป็นร้านที่บุ๋มจิ้มนะคะ ชื่อร้าน ชื่อร้าน Everyday ก็จะเป็นร้านอาหาร ร้านนี้ด้วยอ่า yeah can go อ่ะมันมีข้างบนให้นั่งด้วยนะคะ ขึ้นไปข้างบน อ่ะแล้วก็จะนั่งนะคะเขามีมุมให้ นั่ง ออกไปหน้าต่างแล้วก็จะเห็นวิว แม่น้ำนะคะ ก็ได้อีกบรรยากาศหนึ่งนะคะ เนื่องจากวันนี้โควต้ากาแฟ ไม่ไหวแล้วนะคะดิงก็เลยสั่งนี่น้ำมะม่วงปั่น เพราะว่ามะม่วงที่นี่เหมือนที่บอกนะคะ ว่ามันอร่อย เราสั่งมาสองแก้วเลยนะคะ ชอบกินเหมือนกันค่ะ รีวิวน้ำมะม่วงปั่นค่ะ อร่อยนะคะ ดูสีเสื้อกับสีมะม่วงอันนั้นก็เป็นลายเสื้อนะคะ มะม่วงอร่อย ร้านนี้ใครอยากแบบนั่งแบบชิลๆแบบชมเนี่ยก็โอเคนะคะ คนไม่เยอะไม่ต้องไปนั่งแย่งใครอ่ะ เพราะว่ามันไม่ใช่ร้านแบบว่าอะไรอ่ะ ยอดฮิตในฮอยอัน แต่ว่าจริงๆร้านทุกร้านนะคะกาแฟเขาก็โอเคหมด วันนี้ขอลาไปด้วย น้ำมะม่วงนะคะ <laughs> ว่าเดี๋ยวเราจะไปต่อกันแล้วนะคะ บ๊ายบาย